สุภาษิตบทที่หกข้อที่สิบหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักสักนิด <laughs> เนี่ยจะมีข้อต่อเนื่องในข้อที่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้พูดถึงข้อนี้ก่อนพูดถึงการนอนหลับหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักสักนิดช่างสบายเหลือเกิน การนอนหลับการหลับเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเป็นการทำให้ร่างกายพักผ่อนเป็นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอการนอนหลับเป็นสิ่งที่ดีแต่การหลับมากไปจะนำภัยมาถึงตัวการหลับมากไปจนไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำจะนำภัยมาถึงตัวการหลับมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อชีวิตแต่การหลับมากไปนิดชีวิตจะสับสนชีวิตจะเต็มไปด้วยความอลหม่านการอารุ่มอร่วยหรือการหย่อนยานในวินัย เล็กๆน้อยๆมันจะเริ่มทวีให้เราหย่อนยานในวินัยที่มากขึ้นเรื่อยๆวันนี้การหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักสักนิดเออพักอีกนิดด้วยกันพักอีกนิดด้วยกันไม่รู้เคยเจอไหมเวลาตั้งนาฬิกาปลุกเอออีกสักนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนอนไปนอนมาหลับไปอีกเป็นนอนต่อไปอีกชั่วโมงกว่าจะได้ลุกนะ หลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือพักสักนิดเมื่อเริ่มหย่อนยานกับวินัยเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆมันจะนำไปสู่การหย่อนยานต่อวินัยในเรื่องสำคัญสำคัญในอนาคตด้วยดังนั้นให้เราตัดสินใจลงมือทำอย่างเหมาะสมโดยไม่อรุ่มอร่วย ในการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพอแล้วที่จะผัดวันประกันพรุ่งพอแล้วที่จะบอกเออไม่เป็นไรอีกนิดนึงนะอีกนิดเดี๋ยวค่อยทำแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายช่วงนี้เอ่องานเยอะช่วงนี้อะไร มีปัญหาช่วงนี้ หมอกควันเยอะช่วงนี้อากาศร้อนช่วงนี้ฝนตกช่วงนี้ฝนไม่ตกแต่หนาว <laughs> มีสารพัดเหตุผลช่างมันวันนี้ให้เราตัดสินใจลงมือทำสิ่งที่เราควรจะทำในฝ่ายวิญญาณสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกให้เราทำอย่าอารุ่มอร่วยอีกต่อไปอย่าไม่เป็นไรขอกอดมือพักอีกสักนิดนึงขออีกนิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มทำไม่เอาเริ่มวันนี้เลยเดี๋ยวเรียนจบเนี่ยก็เริ่มรับใช้พระเจ้าโดยการอธิษฐานการเผื่องานรับใช้ของผมก็ได้หรือเผื่อศิษยาภิบาลของเราเผื่อพี่น้องคริสเตียนที่เรารู้จักเริ่มลงมือทำอธิษฐานไม่เป็นเอาสักสิบห้าวินาทีก็ยังดีสิบห้าวิเยอะไปเอาสิบวิก็ยังได้นะอะไรก็ได้เริ่มลงมือทำอย่าอารุ่มอร่วยหรือหย่อนยานกับสิ่งที่ควรจะทำอีกต่อไปกอดมือพักสักนิดแล้วชีวิตจะเต็มไปด้วยความสับสนดังนั้นได้เวลาลุกจากการหลับในฝ่ายวิญญาณลุกขึ้นมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้า